ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต็ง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 
เดี๋ยว
ค่ะ
เรามีเครื่องดนตรี
ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ใช้
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
ได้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 
เออ
ได้
ได้
โอเคโอเค
ได้
เดี๋ยว ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ๋อ
งั้นก็ดีแล้วแหละที่ไม่ตีอ่ะ
ที่เราไม่เล่น
ใช่ใช่ใช่อันนี้เรายังไงเราต้องมาแนะนำดีกว่า
อ่าได้ได้
อ่า
ทุกคนคงรู้แล้วแหละ ว่าเรามาจากกลุ่มสาระอะไรครับคุณน้องสุ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ
ในรายวิชา ค่ะสวัสดีกันเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆแล้วก็ท่านผู้ปกครองที่ดูอยู่นะคะ วันนี้เรามาแบบ มีสาระ
มาแบบครบวงครบวง
อ่า
ของวงมีชื่อวงไหมคะ
วันนี้เรามาครบวง
ยังคิดไม่ทันค่ะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ
อย่าเพิ่งรีบส่งมานะคะดนตรีไทยมา ค่ะเราแนะนำครูคนแรกเลยนะคะเด็กๆน่าจะรู้จักแล้วก็คือ
ค่ะ ในวง
ในวงของเราอ่ะในวงใช้ก็ในวงของ
ในกลุ่ม
ในกลุ่มสาระของเรา
เราตอนเนี้ย
ค่ะ
ปีนี้ไม่ได้มีแค่ครูทองสุขนะคะไม่ได้มีแค่ครูเปียกครูติ๊กครูฝ้าย
ค่ะ
ยังมีคุณครูที่เป็นรุ่นน้องครูฝ้ายเนาะแต่สถาบันเดียวกันชื่อว่า
มาจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ
มีอยู่3คนให้คุณครูแนะนำกันดีกว่าเนาะ
อ่ะท่านแรกเลยลูก
สวัสดีครับผมนายพนุปักกิ่งครับสอนประถมชั้นปีที่สี่ครับ
ป.4 5 6ใช่ไหมคะ
อ๋อ 4 5 6
สวัสดีครับผมนายธนบุญว่องไพนะครับสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ถึง6ครับ
นั่นครูเอิร์ธ
มัธยม 4 5 6ค่ะแล้วครูเอิร์ธอันนี้
มัธยมปลาย
ครับ
ครูเสือ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูตานะคะ นางสาววราพรมีเตค่ะ สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3ค่ะ
อืม มต้น
นะ แน่นเลยดนตรีเราปีนี้สนุกสนานแน่นอน
น่าจะมาอีกสักคนนึงนะได้ครบ
ยังรับอยู่ไหมคะ
ต้องถามว่ามีมาอีกไหม
จะสมัครจะสมัครเหรอคะ จะสมัครเหรอคะ
วันนี้เรามาแบบมีสาระอย่างที่บอก เครื่องดนตรีเนี่ยค่ะคุณเปียกดนตรีไทยดนตรีไทย
ใช่ครับ
ดนตรีไทยของเรา มันมีเครื่องดนตรี
ทั้งหมด เราถามว่าทั้งหมด
กี่ประเภทคะ
เราต้องถามคุณครู
คุณครูช่วยกันตอบค่ะ
ช่วยกันตอบ ดีกว่า
เครื่องดนตรีไทยนะคะ มีทั้งหมด4 ประเภทค่ะ
สี่ประเภท
คือมีเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี แล้วก็เครื่องเป่าค่ะ
ดีสีตีเป่า
มีสี่ที่เป่า ไม่รวมอย่างอื่น
ดีดีนะคะได้ผู้รู้ถ้าเป็นเราเรามีกี่ประเภท ถกกันเลยทีเดียว
ใช่แต่
ดีตีเป่าเขย่าด้วย
ในสมัย คุณติ๊กในสมัยที่ผมเรียนน่ะจริงๆอ่ะนอกจากสี่อ่ะเขาบอกมีหก อย่างสมัยเด็กเข้าใจว่ามีหกว่ามันมีเขย่า
มีอะไรบ้าง อ่า
แล้วก็มี เขย่าแล้วมันก็มีดูดด้วย
อ๋
ดู
อ่าแต่ว่าพอเราเริ่มมาเรียนเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมีแค่สี่
อ
ใช่
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มเครื่องดนตรีประเภทแรกเลยดีกว่านะคะ
ใช่ประเภทแรกเลยเป็นพระเอกเลยของวันนี้อยู่ตรงกลาง
อ่า
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าอะไร
เรียกว่า
ให้คุณ
เรียกว่าระนาดเอกครับ
ระนาดเอก
เอ๊ะอยากได้ยินเสียงสักนิดดีไหมคะ
ต้องให้คุณครูตีให้ฟัง
จัดมาค่ะคุณครู
อ่าโอเคค่ะ
โชว์หน่อยค่ะ
เอง
แล้วเดี๋ยวแล้วเราต้องตบมือไหมอ่ะ
อ๋อ
จะลงเดี๋ยวไม่ลงจังหวะ
ต้องถามคนตีว่าจะเอาไหมจะตอบจังหวะ
นะคะ
เราให้คุณครูตีก่อนให้คุณครูตีก่อน
เอาครับเอาครับเอาเลยครับเอาเลย
อ่าพร้อม
ให้ฟังก่อนเสียงระนาดอ่ะ
เพลงที่จบไปชื่อเพลงอะไรคะ
ค้างคาวกินกล้วย
ค้างคาวกินกล้วยเป็นเพลงสนุกสนุกเนาะ
ด้วย
คุ้นหูนะคะ
ค่ะคุณหู เครื่องดนตรีประเภท
ไม่เราต้องบอกว่าระนาดเอกเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่ใช้สำหรับนำวง
อ่า อ่า
เป็นเครื่องตีนำวง
ตีนำวง อันนั้นประเภทเครื่องตีไอของพี่ก็เหมือนกันของคุณติ๊กก็เหมือ่นกันอันนี้ก็เรียกว่า
ใช
กลองยาวใช้ ทำอะไรนะทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการ
ใช้ตีไงตอนทำมาใช้ตี
ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการตี
ไม่ขอ แบ่งคุณติ๊กต้องถามระนาดเอกเป็นเครื่องตีก็จริงเป็นเครื่องตีที่ทำมาจากไม้ เขาแบ่งเป็นเครื่องตีที่ทำมาจากหนัง
แล้วอันนี้อ่ะ หนัง
ของหนูก็มีค่ะตีตี
นี่อย่างคุณครูมีเป็นเครื่องตีเหมือนกันทำมาจากโลหะ
เดี๋ยวหนูโชว์
ให้คุณฝ้ายโชว์ ให้คุณฝ้ายโชว์
นี่ค่ะ
นี่
ตีเหมือนกัน
ที่คุณฝ้ายก็เป็นเครื่องตีเหมือนกันแต่เป็นเครื่องตีประเภทที่ทำมาจากโลหะ
ใช่
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ใช่
เรียกว่าอะไรอะมง
เรียกว่า
ของวงใหญ่
ของมง
ไม่รู้จริงๆค่ะแต่ว่าไม่รู้ด้วยว่าตียังไงตอนแรกที่เอามานี่คือกะรูปอย่างนี้เลย เพราะปกติมันร้อน
หกประเภทนะโอ้ดีสีตีเป่าเขย่าลูก
เรา
ลูก ปกติลูก
เดี๋ยวต้องฟังเสียงเอาเสียงกลองยาวคุณติ๊กก่อน
อ่ะ
จะดีใช่ไหมคะ
ให้คุณติ๊กลองตี
จะหน่อยนะ
เด็กๆอยากฟัง โอเค
อะไร
พอแล้วล่ะ ให้รู้ว่าเอาเสียงเป็นแบบนี้
เสียงเป็นประมาณนี้ค่ะ
โอเค มีกี่ประเภทเหลือชิงเครื่องตีเหมือนกันเนี่ยนะ
ชิง ชิงก็ตีอันนั้นชิงตีอะไรคะโลหะใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเครื่องตีที่ทำมาจากโลหะ
อ่า
แล้วฉิ่งนะครับเป็นประเภทที่เอาไว้ประกอบจังหวะ
อืม
มีบทบาทในการกำกับเสียงให้เร็วหรือช้า
ค่ะ
ฉิ่งเป็นคนควบคุมจังหวะของเพลง
ค่ะเร็วหรือช้าต่างกันยังไงคะพี่มันมีวิธีเรียกจังหวะไหมคะ
ตามจังหวะทำนองของเพลงครับถ้าขึ้นมาเพลงช้าเราก็ตีในจังหวะที่ช้าไปก่อน พอเพลงเปลี่ยนเป็นจังหวะที่เร็วขึ้นมันก็จะมีความสนุกสนานสิ่งก็จะเร่งความเร็วให้ตามเพลงครับ
อ๋อใช่
เหมือนที่พี่เคยได้ยิน
ในจังหวะเพลงไทยอ่ะในหนึ่งเพลงในหนึ่งเพลงคุณเอ็กซ์ในหนึ่งเพลงมันมีสามจังหวะ
แต่ว่า หนึ่ง
เออที่เขาเรียกจังหวะหนึ่งหนึ่งชั้นสองชั้นอะไรเงี้ย
สามชั้นเอาจังหวะช้าสามชั้น อ่ะไม่ไม่ไม่เราไม่อยู่ชั้น
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวให้คุณครูตีก่อนเอาจังหวะสามชั้นอ่ะให้คุณครูลองตีให้ฟังว่าจังหวะสามชั้นเป็นไง
อ่าสามชั้น
จังหวะสามชั้นนะครับ
อ๋อ
ช้ามาก
ช้ามาก
สามชั้นคือช้ามาก
ใช่ครับ
อ่ะ
ช้าแบบเลยทีเดียว
ช้าจริงๆต้องช้ากว่านี้แหละ อ่ะถ้าช้ากว่านี้แหละอันนี้จังหวะช้า
ช้าช้าหน่อยนึง อ๋อ
เรามีจังหวะปานกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเลยเรียกจังหวะสองชั้น
ชั้น
อ่ะ
ค่ะ
อ่าขอฟังสองชั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ อ่ะสองชั้น ของก็จะไวขึ้นมา
อ่า
ก็จะไวขึ้นมานี่แล้ว
แล้วชั้นเดียวล่ะคะชั้นเดียว
ชั้นเดียวนะไม่ใช่หนึ่งชั้นเราเรียกชั้นเดียวนะชั้นเดียว
ค่ะ ค่ะ หนึ่งชั้นของครูฝ้าย
อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังชั้นเดียวอ่ะชั้นเดียว
อ่า
ก็ไวขึ้นไปอีก
ก็จะเร็วขึ้น
อ่านี่แหละนี่แหละเอาใช่ใช่ใช่
จะจังหวะสามชั้น
โอเค
ประเภทตีไปแล้วมีอีกประเภทอะไรอีกคะ
แล้วประเภทตีอีกหนึ่งอย่างครับคือ
ค่ะ
อยู่ที่
อ๋อมีอีกหนึ่งอย่างอ่า
อ๋อเนี่ยค่ะ อ้าวไม่ใช่เรียกเขย่าเหรอคะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้
อังกะลุง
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 แต่ปกติก็เขย่าอยู่เหรอคะ
ใช่ต้องถามคุณว่า
มันเหมือนว่าเกิดการกระทบกันนะคะแต่ว่าทางอันนี้มันมีดีสีตีเป่าเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่หมวดไหนแล้วมันอยู่การกระทบกันเขาก็เลยใส่ไว้ในหมวดตี
อ๋อ
จากที่สังเกตไงคุณครูไอ้กระบอกด้านล่างอ่ะมันกระทบกันกับขอบราง
มันตีกัน
ใช่ค่ะมันเป็นตี
เป็นการกระทบกัน
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
เอาละ
เป็น
อันนี้
ต่อนี้ตีกับ
ของประเทศไหนอ่ะ
มันเป็น
ม้า
ดนตรีของประเทศอินโดค่ะไม่ได้เป็นของไทยแท้ค่ะเป็น
อินโดนีเซีย อืม
หลวงประดิษฐ์ไพเราะนำเข้ามาในประเทศไทย แต่ก่อนมีชื่อว่าอังคุลัง มันแล้วก็บ้านเราก็เลยแบบดัดแปลงมาเป็นอังกะลุง
อังกุลัง
อ่า
แต่ว่า
ไม่
เออชอบดัดแปลง
ว้าว
ไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมเพราะว่าเท่าที่รู้มาคือในสมัยก่อนเขามีแค่สอง
อ๋อเหรอคะ
เนาะจากมาอินโดแต่อินโดเขามีแค่สองแล้วก็พอเข้ามาอยู่ไทยเดี๋ยวเหมือนกับของเขาอ่ะเขาก็เลยใส่ขึ้นไปอีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่
กลายเป็นสาม
สาม
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีเสียงสูงกลางต่ำ
อ๋อหมายถึงว่า
อ๋อ
หมายถึงตรงนี้ใช่ไหมคะหนึ่งสองสามอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้ว
แล้วทำไมต้องมีหลายตัวด้วยอะคะเห็น
ทำไม
ทำไมก็
ไม่ก็ต้องบอกก่อนว่าใช่ไหมอังกะลุงหนึ่งอันคือหนึ่งเสียง
เครื่องใหญ่ๆแล้วเรา
อ๋อ
เราก็ต้องใช้ผู้เล่นหลายคน
ใช่ครับถึงจะครบตามเสียงโน้ตดนตรีไทย
โดเรมีฟาซอล
ค่ะ อ๋อ
เป็นเครื่องตีประเภทตีที่น้อยคนจะรู้จัก นะเรามาฟังเสียง
เน้นความสามัคคีเนาะเล่นเป็นทีม
ต้องฟังเสียงต้องฟังเสียง
อันนี้เสียงอะไรคะ
อันนี้เสียงอะไร
ตอน
ไม่ใช่ครับ
ไม่เก่ง
ไม่ใช่อะไร
เอาเสียงไหม
อันนี้เสียง
อ่า
ลา
แล้วก็กับว่าคนหนึ่งเนี่ยเล่นสองเสียง
อ่า
เนาะ
เรามีความรู้นะ
วันนี้เราจะมีสาระ
เมื่อกี้เด็กๆฟังทันหรือเปล่านะถ้าเด็กๆดูคลิปนี้ตอบกลับมาให้คุณครูหน่อยใต้คลิปก็ได้
ว่า
จะอยู่ในเครื่องดนตรีประเภทอะไร
ได้เนาะ ให้ตอบใต้คอมเมนต์ใช่ไหม
โอเค
แล้วก็มีในปัจจุบันนะคะเครื่องดนตรีอังกะลุงอะค่ะเหมือนแต่ก่อนอะมันจะใช้หลายคนเล่นนะคะแล้วเหมือนว่าปัจจุบันคนเล่นน้อยเขาก็เลยทำมารวมกันนะคะเป็นอังกะลุงลาวที่ใช้สำหรับเล่นคนเดียวค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ใช้เหมือนว่าแค่จับเคาะเคาะอย่างเดียวค่ะมันก็จะเกิดเสียงได้
อ๋อ
เรียกว่าอังกะลุงเราเอามาเรียงกันให้ครบ7เสียงเลยแล้วก็เอาคนเดียวอ่ะเล่น ไม่เอา
ก็ประหยัดจำนวนประชากรคนที่เล่น
ตีได้ทุกสี ตีได้ทุกเสียง
แล้วว่าหลังเวทีต้องใหญ่มากเนาะ
ไม่มันก็ไม่ใหญ่แล้ว
ถ้าคน
ก็ 7อันไง
หมายถึงถ้ายังไม่มี
วางเดียว
อะ
ถ้ายังไม่มีอังกะลุงลาว
เออแบบว่า จบ
ลาวหรือเรานะคะ
เสีย
ราวค่ะรอเรือ
ลาว
ราวอ๋อเรียงกันเป็นแถวเป็นราวอ่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โอเค
โอเค เราบอกแล้ววันนี้เรามีสาระ นะวันนี้เรามีสาระคลิปนี้เรามีสาระ
ค่ะ ตีไปละ
ดีดสีตี
เรามีอะไรอีกคะ
ดีดสีสีป่ะ อดีต
เอาดีก่อนได้
อดีตก่อน
อ่าดีก่อนก็ได้ค่ะ
นี่เป็นซึงนะครับเป็นประเภทดีด ครับผมเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือ
ซึงของภาคเหนือเป็นประเภทดีด
เครื่องดีดครับ
ไอ้ที่เขาเรียกว่าดีดอะไรนะวงสลอซอซึง
สลอซอซึง
ดีดซึง
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ
ได้ยินไหมคะ ต้องเอาไมค์ไปใกล้ๆต้องเอาไมค์ไปจ่อ
เสียงก็จะคล้ายๆ
กิน
เสียงพิณ
เฮ้ย
เก่งมาก
แต่ว่า แม่คุณป้ายวางเครื่องตี
คือแบบมองไม่เห็นตัวคุณป้ายแล้ว
ถือ ถือ
อนุญาตให้คุณป้ายไปเก็บได้
หรือเราวางด้านหน้าก็ได้ค่ะ
เอาวางด้านหน้าเลย
ที่ไม่วางเพราะว่าน้ำหนักไง
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเรามาฟังเสียงซึงก่อน
ใช่ครับเสียงคล้ายกันแต่ว่าวิธี
ค่ะ ครูเบิร์ตจะเล่นโชว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวิธีการเล่นมันจะต่างกันครับคือถ้าเป็นของภาคอีสานครับมันจะมีดนตรีที่เร็วขึ้นเพราะว่าความเขาเน้นความสนุกสนานนะครับแต่ถ้าเป็นภาคเหนือจะเน้นความอ่อนช้อย
อ๋อ
ความนุ่มนวลครับยกตัวอย่าง
สักหนึ่งผลงานเพลง
แต่ว่าอยากซักก่อนย้อน
เราต้องรำตามด้วยนะ
พอเล็บกันเลยทีเดียว
อ่า
โอเค
อันนี้เราเรียกซึงเนาะเป็นเครื่องดนตรีของภาค
เหนือ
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 ยังไม่แล้วซึงมัน ต้องถามก่อนแล้วซึงมันมีกี่สาย
นั่นแหละสิคะ
เหมือนพิณนะ
ซึงมีทั้งหมด4สายครับ
สี่สาย
สังเกตได้จากอะไรคะ
อ๋อสังเกตได้จากลูกบิด
จากลูกบิด
ลูกบิด
สังเกตได้จากลูกบิด
ลูกบิดมีสี่อัน
ค่ะ
มีสี่สาย
จะดูว่าเครื่องสายมีกี่สาย
เราดูจาก
ดู
สังเกตได้ที่ลูกบิด
ลูกบิด
ลูกบิด เห็นไหมมีสาระอีกแล้ววันนี้
หมายถึงว่า
เมื่อกี้ เมื่อกี้ครูฝ้ายก็แกล้งเลยไปอีสาย
ลูกบิดคือ ลูกที่ใช้บิดเพื่อให้เสียงมันตึง
ใช่
ใช่อ๋อเป็นตัวปรับเสียงตัวปรับเสียง
ค่ะความต้องการปรับเสียงเอาค่ะโอเค
ไม่ใช่ลูกบิดที่แบบว่าเข้าบ้าน
เอาบิดปู
เป็นประตูไม่ใช่ไม่ใช่โอเค นะเป็น
ผ่านค่ะต่อไปก็ดนตรีต่อไปค่ะ
ภาคเหนือ ไปก่อน
เป็นประเภทเครื่องเป่าค่ะ
เครื่องเป่า
อันนี้ที่มาสาธิตเป็นขลุ่ยเพียงออค่ะ แล้วก็เครื่องอันนี้ขลุ่ยเพียงออเป็นเครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้นค่ะ แต่ว่าถ้ามีลิ้นก็จะคล้ายๆปี่ในอะค่ะ ที่ว่าจะมีลิ้นเสียบแล้วก็เป่าอีกที
ค่ะ
เสียงก็จะ
โชว์ไหมคะคุณตาลโชว์ไหมคะ
กำลังจะแซวผมบอกว่ามันเป็นประเภทไม่มีลิ้นผมนึกถึงจระเข้อะ จระเข้ไม่มีลิ้น เอาเครื่องเป่าเครื่องเป่า
สานิดนึงสานิดนึง
ต้องขออนุญาตขออนุญาตนิดนึง ให้คุณตาลโชว์
วิธีการไล่เสียงนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นประมาณนี้ค่ะ
มาแต่ละเสียงเสร็จแล้วต้องฟังสักนิดนึง
ขอ
หนึ่งบทเพลง
มีไหมคะเตรียมเพลงมาไหมคะ ได้นิดนึงค่ะ
ลองตี
ด้านล่างค่ะ
อะไรนะที่เจียว ไก่จ๋าไก่จ๋า
ก้อยแดง
ใช่เออ
ก้อยแสงแดงเนาะ
ไก่จ๋า
เดี๋ยวฟังสิ
เอาใช่เหรอเราจ้อยใช่ปะ
โอเคเก่ง
โอ้ ระบำไก่
เราจ้อย
ก้อยถ้าเป็น
ใช่ปะ
เราจะรู้จักอะไรนะระบำไก่
สร้อยแสงแดง
เออใช่แสงแดง
ระบำไก่
ต้นแสงแดงพระพายเนาะ
ไก่จ๋าเลยเมื่อกี้
ไก่จ๋า สายยันก็มา หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วยังคะ
หมดแล้ว
ดีตีไปแล้วดีดไปแล้วเป่ายังไม่สีเลยนะพี่เปียก
ยังยัง ยัง เปียกยัง
เอาเหรอนึกว่าไปแล้วเนี่ย เอาสุดท้ายในประเภทเครื่องสี อันนี้ก็เรียกว่า ซออู้
เราสีต่อทำไมคะไม่ใครฟัง
สีซอให้ทุกคนฟัง
เพื่อความบันเทิง
คุณติ๊กก็ถามว่าคุณติ๊กกำลังสื่ออะไร
อ่ะ
ใช่ไหม
นะ
ก็เป็นซออู้นะครับเป็นเครื่องตีเครื่องสีที่ มีสองสายเป็นเสียงทุ้มนุ่มนวลเป็นซอ
อ๋อตามลูกบิดเหมือนกัน
มีสองสายเพราะว่ามี
สองสาย
ลูกบิดสองอันเหมือนกันเป็นเสียงทุ้มนุ่มนวลใช้อุลาเบเลก็คู่กับซอด้วงที่มีเสียงแหลม
ค่ะ อืม
อ่ะ
คุณเปียกจะโชว์
จะโชว์ให้คุณติ๊กฟัง
โอเค
สีซอให้คุณติ๊กฟัง
เน้นเลยนะให้ครูติ๊กฟัง
ต้องให้คุณติ๊กฟังเสียงของเขาก็จะเป็นประมาณนี้
ขอบคุณมาก
คุณติ๊กอยากฟังเพลงอะไร
ขอสักเพลงหนึ่งค่ะเอาแบบตอนนี้คุณติ๊กกำลัง in love
In Love
ค่ะขอเพลงรักๆได้ไหมคะ
เพลงรักๆเพลงอะไรเราดวงเดือนเหรอ
เฮ้ยไม่เอา
อะไรนะธรณีกันแสง
เออกำลังจะพูดเลยคิดชื่ออยู่ คิดชื่ออยู่ชื่ออะไรวะ
เราต้องนึกว่าวันนี้เรามีสาระ
มีสาระ
เราก็เอาเพลงหวานๆก็ได้
เราเอาเพลงที่ครูเปียกถนัดค่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ถนัดสักเพลงครับ
เอาเพลงที่เด็กๆรู้จักแล้วให้เด็กๆทายมาว่าครูเปียกสีเพลงอะไร
เอาง่ายๆที่กุติ๊ก
เปิดเทอมมารับรางวัล รู้จักแต่ร้อนที่
มารับรางวัลที่กุติ๊ก
ได้จัดมารับที่ครูเปียก
ใต้คอมเมนต์ว่ากุติ๊กสีซอเพลงอะไร
เพลงอะไร
เพลงอะไรดีอ่ะ
เออ
เราลองไปแค่เมื่อกี้พอ
อ๋อดีงามมากค่ะคุณเปียก
โอเค
ไม่น่าเชื่อนะคะ
อย่าเพิ่งบอกว่าเพลงอะไรใช่
ครูติ๊กขอ5คนพอเดี๋ยวรางวัลเยอะเกินไม่พอ
5คอมเมนต์แรก
5คอมเมนต์แรก
ที่ตอบถูกว่าเพลงอะไร
เป็นเพลงอะไร
มารับรางวัลได้ที่ครูติ๊ก
อ่า ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
น่าจะจริงเราจะบอกว่าวันนี้จริงๆในหมวดของ วิชากลุ่มสาระดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยเรายังมากันไม่ครบ
ค่ะ
เพราะเราจะขาดคุณครูอีก2ท่าน
ค่ะ
ค่ะพอดีคุณครูไปธุระต่างจังหวัดนะคะ
นะ
อันนี้ก็เป็นคุณครูสอนดนตรีไทยคุณครูสอนนาฏศิลป์ไทยแล้วก็ยังขาดครูดนตรีสากล
แล้วเราก็จะแบ่งกันเลย นาฏศิลป์อยู่ฝั่งนู้น3คนดนตรีไทยก็จะอยู่ฝั่งนี้
4 คน
4คน
มาเต็ม
มาเต็มแล้วคลิปหน้าเราถึงจะมาเจอคุณครูในแต่ละวิชานะ
ค่ะ คลิปหน้า เรามารำเรามาเต้นกันบ้างดีกว่า ดีไหมคะ
ดีหรอก
ดีค่ะ
คุณติ๊กต้องถาม คุณครูคนอื่นก่อนว่า
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ครับ คือนั่งให้กำลังใจอยู่ด้านข้างได้
ได้ค่ะ
แล้วก็ให้คุณนาฏศิลป์รำ
ได้ค่ะจัดให้
คนดนตรีนั่งดู
ใช่
ไม่ใช่
นั่งบรรเลงค่ะนั่งบรรเลง
คุณดนตรีนั่งดู
ปีนี้เราแน่นขนาดนี้เราต้อง วงของเราต้อง อลังการงานก็ต้องอลังการจะบอกว่าดนตรีไทยรับสอนตอนเย็นเนาะครูเปียกใช่ไหมคะฟรีไหมคะ
ฟรี
ฟรีเรียนกี่โมงถึงกี่โมงรับตั้งแต่ชั้นไหนคะ
สนใจมาได้เลย ก็ตั้งแต่ป.3 ได้ป.3 ขึ้นไปป.3 ป.4 ได้หมดเลย
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจรำ
รับสองช่วงนะของดนตรี
ใช่ค่ะ
สำหรับเด็กที่ไม่เรียนพิเศษก็คือ 3:30 ถึง 4:30
อ่า
แล้วก็เด็กที่เรียนพิเศษแล้วก็จะมาเรียนดนตรีก็คือ 4:30 ถึง 5:30 สองช่วง
ฟรีนะคะขอย้ำว่าฟรีแต่ว่าเด็ก
ฟรี ถ้ามีความสนใจ
นักเรียนต้องมีวินัย นิดนึงต้องรับผิดชอบนะคะแล้วก็
เช่นกันของนาฏศิลป์ก็มี
ดนตรีสากลก็เช่นกันเนาะ
เหมือนกันครับเป็นรับในโรงเรียน
ฟรีเหมือนกันแต่ว่า ค่ะต้องมีความรับผิดชอบในการมาบรรเลง
มาซ้อม
เพลงชาติ
ใช่
ตอนเช้าแล้วก็ถ้าสนใจนาฏศิลป์ก็มีทั้งเต้นแล้วก็รำแต่ว่าอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร
จะมีค่าใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่ายเราจะมาเรียนกันวันเสาร์เพราะว่าเราก็จะมีอาหารเลี้ยงด้วย
ค่ะมีอาหารมื้อกลางวันเลี้ยง
ใช่แล้วก็เราจะพาน้องๆที่มีความสามารถไปออกงานไปออกทีวีด้วยก็เลยต้องมีค่าใช้จ่ายนิดนึงค่ะ
ค่าชุด
ค่ะใช่
ค่าเดินทาง
ค่าบำรุง
ค่าบำรุงรักษาชุด
ใช่ค่ะ ค่ะถ้าใครสนใจเนาะก็
ติดต่อได้
ฝากไว้ค่ะเปิดเทอมเจอกัน
เปิดเทอม ตอนนี้เรายังไม่เปิดเทอมเนาะ
อย่างค่ะอยู่ในช่วงโควิดรักษาตัวพยายามอย่าออกไปไหน
ค่ะ
นอนดูคลิปอยู่ที่บ้าน มาถ้าไม่สะดวกมาซื้อหนังสือที่โรงเรียนก็
สั่งออนไลน์ได้
มี
สั่ง
นะคะ
ออนไลน์ใช่ค่ะส่งหนังสือถึงหน้าบ้านเลย
ออนไลน์ วันนี้แค่นี้
วันนี้
มีไหม
ค่ะ
สาระเรามีเยอะ
<laughs> สาระเรามีเยอะแต่แบ่งไปคลิปหน้าบ้างละกันสัป
โอเค
ดาห์คลิปของสัปดาห์นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
หนึ่งเพลง
เอ๊
เย้บ๊ายบาย
กลับบ้าน
โอเค
ยังไม่ได้ตะคริวกิน